สวัสดีครับผม วันนี้พาเบิ่งเวฟ 300นะครับผม จัดให้โดยช่างเล่ห์ ศรีบุญเรืองนะครับ เป็นเครื่อง CB 300นะครับ ส่วนโค้งนี่เป็นโค้งของ125นะครับผม พาเบิ่งทุกรายละเอียดนะครับ ไม่กิ๊กนะครับ งบประมาณในการเฮ็ดคันนี้อยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000นะครับ เครื่อง CB ซื้อมาประมาณ 30,000 แล้วก็ชุดไฟอีกนะครับผม เรือนไม้เดิมนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งมุมไกลครับ งามครับผม พามาฟังเสียงครับผม ดังม่วนบ่ครับ นะครับ ที่ประมาณนี้ อาสันผมจะขอยึดคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ที่แน่ๆก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมนำแน่เด้อครับผม แล้วสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับ